มากไหมครับ อันนี้เราสนุกกันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมีอะไรสัมภาษณ์ถามพี่ริทสักเล็กน้อยตอนนี้ก่อนหน้านี้เรามีเล่นเกมใช่ไหมสำหรับสองคนผู้โชคดี ที่จะร่วมถ่ายรูปกับพี่ริทตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเตรียมตัวด้านข้างเวทีเลยนะครับ
ยังอยู่ยังอยู่นะคะ
เดี๋ยวสตาฟรบกวนเช็คนิดหนึ่งอ่ะ ก็ มีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยถือว่าไม่เป็นไรนะครับพี่ริท ต้องเรียกว่าน้องสิเนาะเพราะเราเป็นแก่ดูเราแก่มาก อ่ะมีมีอะไร อยากจะถามพี่ริทสักเล็กน้อยเพราะว่าน้องๆที่มาโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นน้องๆที่มาติวเตรียมเพื่อที่จะเข้าสู่ในรั้วมหาลัยเข้าสู่การเป็นนิสิตนักศึกษาช่วงต้นเราได้มีการติวในหลายๆวิชาไปแล้วเรื่องทริคต่างๆนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วก็อย่างที่ทราบนะคะว่าน้องๆที่มาติววันนี้ซึ่งนะคะพี่ริทของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักศึกษานะคะที่กำลังศึกษาอยู่ด้วยนั่นก็คือคณะแพทย์ซึ่งมันขาดกันกับอาชีพณตอนนี้คือเราเป็นศิลปิน
อือหือ
ยังไงถึงมาทำให้มันอยู่ด้วยกันได้คะ
มีทริคหรือเทคนิคอะไรบ้างที่แบบว่าก่อนจะเข้ามหาลัยคือจริงๆจริงๆเขาเรียกว่าได้เป็นเดอะสตาร์ก่อนที่จะเข้าหรือเปล่าผมอ่าหรือหรือตอนนั้นสอบติดไปแล้วแล้วก็เป็นเออพี่ขออภัยพี่พี่ขออภัยด้วยจริงๆคือจริงๆคุณคุณแม่เป็นแฟนคลับนะพี่ก็คือเป็นแฟนคลับต่อจากคุณแม่อีกทีหนึ่งอ่ะ
เอ่อมีเคล็ดลับยังไง
มีทริคอะไรบ้างไหมครับที่อยากจะแนะนำน้องๆในการเรียน
ก็สำหรับการเรียนนะก็จริงๆก็ อยากให้น้องๆแบ่งเวลาให้เป็นดีกว่า
อือฮึ
คือไม่อยากให้ซีเรียสกับการเรียนนะอย่าไม่คิดว่าไม่อยากให้คิดว่าการเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่ เราจะต้องมาจริงจังกับมันว่ะแบบจะต้องเลิกเรียนแล้วอ่านหนังสือทุกวันหรือว่าจะต้องต้องเต็มที่กับมันทุก
ค่ะ
limit อะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เราแบ่งเวลาให้เป็นก็พอ
อืม ค่ะ
เราชอบอะไรเราอยากเล่นอะไรเราอยากเราอยากกินอะไรเราก็ไปทำตามที่เราอยากเล่นอยากกินหลังเลิกเรียนไปทำให้เต็มที่เลยนะครับแต่ยังไงกลับมาบ้านก็อย่าลืมรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองก็คือ
อืม
อือฮึ
ค่ะ
การเรียนมีการบ้านที่อาจารย์สั่งก็ต้องทำให้เสร็จมีงานอะไรต่างๆก็ต้องทำให้เสร็จแล้วก็อย่าลืมว่าเนื้อหาตรงไหนที่เรายังเรียนแล้วไม่เข้าใจตรงนี้ต้องทบทวนแล้วก็ต้องทำความเข้าใจกับมันจนกว่าเราจะเข้าใจเพราะว่า
อืม ค่ะ
อือฮึ
ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจ แต่เราบอกว่าเรารู้เรื่องแล้วแหละเออพอจำได้ตอนนี้แต่พอไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะจำไม่ได้
อืม
ครับ
ค่ะ
เราต้องจำให้มันจนเข้าใจถ้าเกิดเราเข้าใจมันจะไม่ต้องจำมันก็จะทำให้เราเป็นความรู้ที่ติดตัวเราไปตลอดเลย
ค่ะ อื ม
อือฮึ
ใช่ครับ
และนี่ก็คือทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับความสำเร็จในวันนี้ของพี่ฤทธิ์นะครับ
ค่ะ อยากให้พี่ฤทธิ์ฝากถึงน้องๆนะคะที่กำลังจะเอ็นนะคะกำลังจะสอบในตอนนี้ด้วยว่าหลังจากให้เคล็ดลับมาแล้วเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงอีกบ้างสำหรับการสอบในครั้งนี้
ครับ ครับก็ สำหรับการเตรียมตัวนะครับจริงๆแล้วก็เนื้อหาที่อาจารย์สอนเราทั้งหมดในห้องเรียนเนี่ยเพียงพอแล้วกับการที่จะสอบติดทุกคณะในโลกนี้เลย
ค่ะ
อือหือ
นะครับเพียงแค่น้องทำความเข้าใจกับมันแล้วก็แล้วก็
อืม
แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากอย่าไปกังวลว่าเฮ้ย เรายังจำไม่ได้ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันไม่ต้องก็ได้นะครับเพราะอย่างเวลาเรียนลิก็จะเลือกเอาเฉพาะจุดที่สำคัญหรือจุดที่เออมันน่าจะออกข้อสอบหรือมันน่าจะได้ใช้ในชีวิตจริงเนี่ยมาไม่ต้องแบบไปซีเรียสว่าเฮ้ยฉันจะต้องจำให้ทุกหน้าจำให้ทุกบรรทัดแล้วฉันต้องอ่านให้ได้มากที่สุด ในทุกๆวันไม่ต้องขนาดนั้นนะอย่าซีเรียสเพราะถ้าเรายิ่งซีเรียสแล้วเรายิ่งกดดันจะเป็นหมอให้ได้
ค่ะ
อือฮึ
ก็อ่านอย่างนั้นแหละจะกดดันตัวเองว่าจะต้องเป็นให้ได้เป็นให้ได้สุดท้ายความกดดันนี่แหละมันจะทำร้ายตัวเอง
ครับ
อยาก
มันจะทำให้เราเครียดจนเกินไปจนสุดท้ายสมองเราเนี่ยไม่สามารถบรรจุความรู้อะไรเข้าไปได้เลยเพราะฉะนั้นก็
เออ
ก็ผ่อนคลายนะทำแบบลิศก็ได้ไม่ไม่ได้ไม่ต้องมาเป็นนักร้องแบบลิศแต่หมายความว่า
ฟังเพลง
หา หาหาอะไรผ่อนคลายทำตัวเองชอบ
อือฮึ
เออ
อะไรชอบเล่นเกมเล่นเกมบ้างผ่อนคลายบ้างชอบทำอะไรชอบไปเดินช้อปปิ้งอ่ะไปช้อปปิ้งไปบ้างแล้วก็สุดท้ายก็ค่อยกลับมาบ้านอย่างที่บอกมารับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง
อือฮึ อือฮึแล้วก็มีทั้งเขาเรียกว่าเรียนไปด้วยแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบไปด้วยควบคู่กันที่สามารถบริหาร
ใช่ ครับ
ทั้งสองอย่างได้เป็นอย่างดีนี่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นไอดอลของใครหลายๆคนเลยใช่ไหมในใครอยากจะติดหมอแบบพี่ฤทธิ์บ้างครับ โอ้โห
อ๋อ
เตรียมตัวรับรับน้องเลยไหมครับ
เตรียมตัวเลยฮะมีมีน้องหลายคนนะที่ที่มายกมือตามงานอย่างเงี้ย
เตรียม อือฮึ
คือลิศก็ไปแบบงานติวงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็ถามว่าเออใครอยากเรียนหมอ
ครับ
น้องๆเขาก็ยกมืออย่างนี้แหละเราก็เออก็ดูก็เหมือนจะเล่นๆเนาะแต่ปรากฏว่าน้องๆหนึ่งในน้องๆที่ยกมือนี่แหละ
ครับ
อืม
จะเป็นน้องๆที่เป็นรุ่นน้องเราจริงๆปีนี้ก็เพิ่งรับมา
โอ
อ๋อ
บางคนก็มาบอกพี่ฤทธิ์เนี่ยเลือกคณะนี้เพราะพี่ฤทธิ์เลยนะอะไรเงี้ย
้ อืม
เคยไปดูพี่ฤทธิ์งานนี้งานนี้อะไรเงี้ยก็น้องก็บอกมาน้องก็ทำได้สำเร็จจริงๆอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ เหมือนเป็นแรงบันดาลใจ
ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจที่สำคัญอีกหนึ่งอีกหนึ่งท่านที่แบบว่าบอกได้เลยว่ายิ่งยิ่งนับวันยิ่งยิ่งทวีความเก่งขึ้นมาเรื่อยๆยังไงก็อยากให้น้องเนี่ยเอาทริคดีๆที่พี่ฤทธิ์แจ้งไปเนี่ยได้บอกไปเนี่ยให้เอาปรับไปใช้กับตัวเองนะครับอ่ะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
สองคนผู้โชคดีตอนนี้พร้อมหรือยังครับเดี๋ยวเราจะให้ขึ้นมาร่วมถ่ายรูปนะครับที่เล่นเกมไปอ่ะเดี๋ยวขอเชิญน้องทั้งสองคนผู้โชคดีเลย นี่ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนด้วย ตกทำไมตกไม่เหมือนตอนที่พี่ฤทธิ์เดินออกเลยตกกันแบบว่านี่ตกด้วยความอิจฉาเหมือนเดิมใช่ไหม อ่าในตอนนี้อ่ะทีละคนเริ่มจากคนนี้ไหนมีกล้องไหมคะ
เตรียมกล้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอามา อ่ะทีละคนอ่ะเพื่อนพี่ช่วยถ่ายให้นะอ่ะรบกวนออกก่อน อย่าอย่าอย่าบังเฟรมโอเคนะครับหนึ่งสอง อีกรูปนะครับหนึ่งสอง โอเคเรียบร้อย
เอคนแรก
โอเคอ่ะอีกคนนึงนี่ก็คือเป็นสองคนผู้โชคดีนะครับของเราในวันนี้
จากที่เราเล่นเกมในช่วงต้นไปนะคะ
ครับ อีกรูปนะครับ
ได้ถ่ายรูปแบบใกล้ชิดนะคะกับพี่ฤทธิ์ของเรา
สอง โอเค เรียบร้อยลองเช็คดูนี่ก็คือสองคน อ่ะขออีกหนึ่งรูปอ่ะ
ขอกอด
ซึ่ง นี่ก็ขอบคุณขอบคุณนะครับแฟนคลับทั้งสองคนด้วยเป็นผู้โชคดีของเราในวันนี้อ่ะไหนๆก็พี่ฤทธิ์ถือว่าอยู่จนถึงช่วงสุดท้ายแล้วมีอะไรผลงานอะไรอยากจะฝากกับน้องๆไหมครับก่อนที่จะไปพัก
ตอนนี้ก็ผลงานเต็มไปหมดเลยนะ
อ่า เต็มไปหมดเลยคือแฟนคลับรู้ใช่ไหมครับว่าทำอะไรอยู่บ้าง
ไม่มีอะไรเลย
เอา
ก็ตอนนี้เพิ่งจบเป็นคอนเสิร์ต Seven Wonders ไปนะครับแล้วก็
ครับผม
ดี วี ดี เนี่ยกำลังจะวางแผงนะใครที่ไม่ได้ไปดูวันแสดงจริงนะอย่าลืมติดตามดู ดี วี ดี นะฮะแล้วก็คืนนี้ด้วยนะคืนนี้จะมีเป็นไปเปิด
ครับผม
on air ทางช่องวันนะเป็นเป็นคอนเสิร์ต Seven Wonders นะ part สองนะจะ on air ทางช่องวันนะอย่าลืมดูนะวันนี้กี่โมงไม่รู้อ่ะช่วงดึกๆอ่ะนะ
กี่โมงครับกี่โมง
รอดูกัน
มาทำให้มันอยู่ด้วยกันได้ค่ะ
มี trick หรือเทคนิคอะไรบ้างที่แบบว่าก่อนจะเข้ามหาลัยคือจริงๆจริงๆเขาเรียกว่าได้เป็นเดอะสตาร์ก่อนที่จะเข้าหรือเปล่าผมอ่าหรือหรือตอนนั้นสอบติดไปแล้วแล้วก็เป็นเออพี่ขออภัยพี่พี่ขออภัยด้วยจริงๆคือจริงๆคุณคุณแม่เป็นแฟนคลับนะพี่ก็คือเป็นแฟนคลับต่อจากคุณแม่อีกทีหนึ่งอ่ะ
เออมีเคล็ดลับยังไง
มี trick อะไรบ้างไหมครับที่อยากจะแนะนำน้องๆในการเรียน
ก็สำหรับการเรียนนะก็จริงๆก็ อยากให้น้องๆแบ่งเวลาให้เป็นดีกว่า
อือฮึ
คือไม่อยากให้ซีเรียสกับการเรียนนะอย่าไม่คิดว่าไม่อยากให้คิดว่าการเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่ เราจะต้องมาจริงจังกับมันว่ะแบบจะต้องเลิกเรียนต้องอ่านหนังสือทุกวันหรือว่าจะต้องต้องเต็มที่กับมันทุก
ค่ะ
limit อะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
อื ม
เราแบ่งเวลาให้เป็นก็พอ
ค่ะ
เราชอบอะไรเราอยากเล่นอะไรอะไรเราอยากกินอะไรเราก็ไปทำตามที่เราอยากเล่นอยากกินหลังเลิกเรียนไปทำให้เต็มที่เลยนะครับแต่ยังไงกลับมาบ้านก็อย่าลืมรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองก็คือ
อืม
อือฮึ
การเรียนมีการบ้านที่อาจารย์สั่งก็ต้องทำให้เสร็จมีงานอะไรต่างๆก็ต้องทำให้เสร็จแล้วก็อย่าลืมว่าเนื้อหาตรงไหนที่เรายังเรียนแล้วไม่เข้าใจตรงนี้ต้องทบทวนแล้วก็ต้องทำความเข้าใจกับมันจนกว่าเราจะเข้าใจเพราะว่า
อืม ค่ะ
อือฮึ
ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจ แต่เราบอกว่าความกดดันนี่แหละมันจะทำร้ายตัวเอง
อยาก
มันจะทำให้เราเครียดจนเกินไปจนสุดท้ายสมองเราเนี่ยไม่สามารถบรรจุความรู้อะไรเข้าไปได้เลยเพราะฉะนั้นก็
เออ
ก็ผ่อนคลายนะทำแบบลิศก็ได้ไม่ไม่ได้ไม่ต้องมาเป็นนักร้องแบบลิศแต่หมายความว่า
ฟังเพลง
หา หาหาอะไรผ่อนคลายทำ
อือฮึ
ตัวเองชอบอะไรชอบเล่นเกมเล่นเกมบ้างผ่อนคลายบ้างชอบทำอะไรชอบไปเดินช้อปปิ้งอ่ะไปช้อปปิ้งไปบ้างแล้วก็สุดท้ายก็ค่อยกลับมาบ้านที่บอกมารับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง
อือฮึ อือฮึแล้วก็มีทั้งเขาเรียกว่าเรียนไปด้วยแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบไปด้วยควบคู่กันที่สามารถบริหาร
ใช่ ครับ
ทั้งสองอย่างได้เป็นอย่างดีนี่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นไอดอลของใครหลายๆคนเลยใช่ไหมแต่ใครอยากจะติดหมอแบบพี่ฤทธิ์บ้างครับ โอ้โห
อ๋อ
เตรียมตัวรับรับน้องเลยไหมครับ
เต็มตัวเลยฮะมีมีน้องหลายคนนะที่ที่มายกมือตามงานอย่างเงี้ยแบบคือลิศก็ไปแบบงานติวงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เตรียม อือฮึ
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็ถามว่าเออใครอยากเรียนหมอ
ครับ
น้องๆเขาก็ยกมืออย่างนี้แหละเราก็เออก็ดูก็เหมือนจะเล่นๆเนาะแต่ปรากฏว่าน้องๆหนึ่งในน้องๆที่ยกมือนี่แหละ
ครับ
อืม
จะเป็นน้องๆที่เป็นรุ่นน้องเราจริงๆปีนี้ก็เพิ่งรับมาบางคนก็มาบอกพี่ริทเนี่ยเลือกคณะนี้เพราะพี่ริทเลยนะอะไรเงี้ย
โอ้ อื ม มากไหมครับ อันนี้เราสนุกกันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมีอะไรสัมภาษณ์ผมถามพี่ฤทธิ์สักเล็กน้อยตอนนี้ก่อนหน้านี้เรามีเล่นเกมใช่ไหมสำหรับสองคนผู้โชคดี
ค่ะ
ที่จะร่วมถ่ายรูปกับพี่ฤทธิ์ตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเตรียมตัวด้านข้างเวทีเลยนะครับ
ยังอยู่ยังอยู่นะคะ
เดี๋ยวสตาฟรบกวนเช็คนิดหนึ่งอ่ะ ก็ มีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยถือว่าไม่เป็นไรนะครับพี่ฤทธิ์
ไม่เป็นไรฮะ
ต้องเรียกว่าน้องสิเนาะเพราะเราเป็นแก่ดูเราแก่มาก อ่ะมีมีอะไร อยากจะถามพี่ฤทธิ์สักเล็กน้อยเพราะว่าน้องๆที่มาโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นน้องๆที่มาติวเตรียมเพื่อที่จะเข้าสู่ในรั้วมหาลัยเข้าสู่การเป็นนิสิตนักศึกษาช่วงต้นเราได้มีการติวในหลายๆวิชาไปแล้วเรื่องทริคต่างๆนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วก็อย่างที่ทราบนะคะว่าน้องๆที่มาติววันนี้ซึ่งนะคะพี่ริทของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักศึกษานะคะที่กำลังศึกษาอยู่ด้วยนั่นก็คือคณะแพทย์ซึ่งมันขาดกันกับอาชีพณตอนนี้คือเราเป็นศิลปิน
อือฮึ
ยังไงถึง
เรารู้เรื่องแล้วแหละเออพอจำได้ตอนนี้แต่พอไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะจำไม่ได้
อืม
ครับ
เราต้องจำให้มันจนเข้าใจถ้าเกิดเราเข้าใจมันจะไม่ต้องจำมันก็จะทำให้เราเป็นความรู้ที่ติดตัวเราไปตลอดเลย
ค่ะ อืม
อือฮึ
ใช่ครับ
และนี่ก็คือทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับความสำเร็จในวันนี้ของพี่ฤทธิ์นะครับ
ค่ะ อยากให้พี่ฤทธิ์ฝากถึงน้องๆนะคะที่กำลังจะเอ็นนะคะกำลังจะสอบในตอนนี้ด้วยว่าหลังจากให้เคล็ดลับมาแล้วเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงอีกบ้างสำหรับการสอบในครั้งนี้
ครับ ครับก็ สำหรับการเตรียมตัวนะครับจริงๆแล้วก็เนื้อหาที่อาจารย์สอนเราทั้งหมดในห้องเรียนเนี่ยเพียงพอแล้วกับการที่จะสอบติดทุกคณะในโลกนี้เลย
ค่ะ
อือหือ
นะครับเพียงแค่น้องทำความเข้าใจกับมันแล้วก็แล้วก็ แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากอย่าไปกังวลว่าเฮ้ย เรายังจำไม่ได้ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันไม่ต้องก็ได้นะครับเพราะอย่างเวลาเรียนนี่ก็จะเลือกเอาเฉพาะจุดที่สำคัญหรือจุดที่เออมันน่าจะออกข้อสอบหรือมันน่าจะได้ใช้ในชีวิตจริงเนี่ยมาไม่ต้องแบบไปซีเรียสว่าเฮ้ยฉันจะต้องจำให้ทุกหน้าจำให้ทุกบรรทัดแล้วฉันต้องอ่านให้ได้มากที่สุด ในทุกๆวันไม่ต้องขนาดนั้นนะอย่าซีเรียสเพราะถ้าเรายิ่งซีเรียสแล้วเรายิ่งกดดันจะเป็นหมอให้ได้
ค่ะ
อือหือ
ก็อ่านอย่างนั้นแหละกับกดดันตัวเองว่าจะต้องเป็นให้ได้เป็นให้ได้สุดท้ายเคยไปดูพิธีงานนี้งานนี้อะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ
ค่ะ
น้องก็บอกมาแล้วน้องก็ทำได้สำเร็จจริงๆอะไรเงี้ยฮะ
เหมือนเป็นแรงบันดาลใจ
ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจที่สำคัญอีกหนึ่งอีกหนึ่งท่านที่แบบว่าบอกได้เลยว่ายิ่งยิ่งนับวันยิ่งยิ่งทวีความเก่งขึ้นมาเรื่อยๆยังไงก็อยากให้น้องเนี่ยเอาทริคดีๆที่พี่ฤทธิ์แจ้งไปเนี่ยได้บอกไปเนี่ยให้เอาปรับไปใช้กับตัวเองนะครับอ่ะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
สองคนผู้โชคดีตอนนี้พร้อมหรือยังครับเดี๋ยวเราจะให้ขึ้นมาร่วมถ่ายรูปนะครับที่เล่นเกมไปอ่ะเดี๋ยวขอเชิญน้องทั้งสองคนผู้โชคดีเลย นี่ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนด้วย ตบทำไมตบไม่เหมือนตอนที่พี่ริทเดินออกเลยตบกันแบบว่านี่ตบด้วยความอิจฉาเหมือนเดิมใช่ไหม อ่าในตอนนี้อ่าทีละคนเริ่มจากคนนี้ไหนมีกล้องไหมคะ
เตรียมกล้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอามา อ่าทีละคนอ่ะพี่พี่ช่วยถ่ายให้นะอ่ะ รบกวนออกก่อน อย่าอย่าอย่าบังเฟรมโอเคนะครับหนึ่งสอง อีกรูปนะครับหนึ่งสอง โอเคเรียบร้อย
เอคนแรก
โอเคอ่ะอีกคนนึงนี่ก็คือเป็นสองคนผู้โชคดีนะครับของเราในวันนี้
จากที่เราเล่นเกมในช่วงต้นไปนะคะ
ครับ อีกรูปนะครับ